สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะที่ 7 สิงหาคม 2565 นะคะจากโค้ชภาษานะคะวันนี้โค้ชภาษาก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของมงคลชีวิตนะคะ ในเรื่องของความคิดชอบนั่นเองนะคะ ความคิดชอบนี่ก็คือเราก็จะคิดในแต่เรื่องดีๆ เรื่องที่สร้างสรรค์เนาะเรื่องในเชิงบวกๆนะคะ เรื่องลบๆ เรื่องไม่ดีเราก็จะไม่คิดถึงเลยนะคะเราก็จะคิดถึงแต่ความเป็นไปได้นะคะในชีวิตของเราเนาะอะไรที่เป็นไปไม่ได้หรือว่าเกินเอื้อมนะคะเราก็จะไม่คิดเนาะเราก็จะคิดแต่เรื่องดีๆ เรื่องที่เราสามารถที่จะเอื้อมถึงนะคะเพื่อนๆเนาะทุกคนก็เหมือนกันนะคะเราก็มีสิทธิ์คิดนะคะ ก็คิดฝันได้ในสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราปรารถนาที่จะเป็นสิ่งที่เราเป็นอยู่ แล้วเราก็สามารถที่จะต่อยอดไปสิ่งที่เราจะเป็นได้อย่างไรนะคะ ก็เราก็คิดแต่เรื่องดีๆ คิดแต่เรื่องบวกๆนะคะชีวิตเราก็จะดีมีแต่ความสุขค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเราให้กำลังใจตัวเองในการคิดดีนะคะ เมื่อคิดดีนั่น ก็ทุกๆเรื่องก็เราก็เปลี่ยนความคิดได้ชีวิตก็จะเปลี่ยนทันทีค่ะเพื่อนๆเนาะไม่ยากเลยนะคะ พลังความดีสร้างโลกนะคะคนภาษาเป็นกำลังใจให้คนที่คิดดีทำดีพูดดีอารมณ์ดีชีวิตก็จะดีๆนะคะ ให้เจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตกันค่ะเพื่อนๆมันมีความสุขวันหยุดพักผ่อนค่ะ Love you bye bye.